สวัสดีและสวัสดีนะทุกคน สวัสดีและสวัสดีอีกครั้งหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลง นะฮะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงหลังจากเมื่อเช้าก็คุยกันรอบนึงแล้วล่ะแต่ว่า เมื่อคุยคิดสารตะอะไรไปแล้ว เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมนิดนึง นะฮะเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงนิดนึงเลื่อนขยับนิดนึง ที เค ที ดี อยู่ไหนฮะ ที เค ที ดี มา ที เค ที ดี ด่วน ที เค ที ดี อยู่ที่ไหนบ้างด่วนวสองวแปดเช็ค ทีมงาน ที เค ที ดี ต้องมาแจ้งกันอีกนิดนึงก่อนนะจ๊ะทุกคน มา ตุ้ยเคสอยู่ไหนตุ้ยมา เคสมา ส่งรูปมา อือ มา ตุ้ยเคสครับ ผู้เบาที่บ้านมักสาว นักเรียนมอ นิตยาทองลุมทองลือสวัสดีครับหนึ่งร้อยเจ็ดท่านเสวียง ขอทีเคทีดีด่วนนิดนึง นะตุ้ยเคสมาแล้วโอ้โห แก้ว อืม มา มาแล้วจะมาแล้ว ขอรูปนี่ ตุ้ยเคสส่งรูปมาให้แล้ว ตุ้ยเคสส่งรูปมาให้แล้วนะทุกคนมา แชร์ให้แล้วนะ ที่ใครยังไม่แชร์แชร์ด้วยเด้อขอบอก ต้องขยับวันเป็นวันที่ห้านะครับ เพราะว่าตุ้ยเคส ขอน้องเคสน้องเคสบอกว่าอาจารย์หนูขอเตรียมตัว ท่องบทเพราะเที่ยวนี้มันจะมีมีบทนะครับมันจะมีบท มีเส้นเรื่องไม่ใช่แค่ร้องเพลงอย่างเดียว นะ ไม่ใช่แค่ร้องเพลงอย่างเดียว เดี๋ยวโปสเตอร์จะออกแล้วนะครับโปสเตอร์ โปสเตอร์จะออกมันจะยังไง ผู้บ่าวที่บ้านมักสาวนักเรียนมอ อืม เอา เอาสิครับทีนี้ อืม มา มาครับทุกคน งานบวชไปแล้วโกสุมใบปอ ที เค ที หนองบัวลำพู เดี๋ยวเปรมแสดงบินเดี๋ยวได้คิวนะอาจารย์นะฮะ อันนี้ผมมาให้ดูก่อนว่า คู่จิ้นคู่นี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดู ที เค ที ดี ตุ้ยเคส สาวตุ้ยสาวเคส เออบ่าวตุ้ย บ่าวตุ้ยกับสาวเคสนะครับมาบอกต่อๆกันไปเลยว่า ผมมีเสื้อผ้า ในดอกนี้อืม มา สาวเคส สาวเคส มนุษย์ตุ้ยกับส่งรูปมาแล้วบ่นี้เอานะครับผมมาครับทุกคน อยู่ไหนกันบ้าง รอดนะมันบ่เนี่ย วันที่ห้านะครับโอเคนะวันที่ห้าโอเคไหม ต่อไปนี้โค้ดเราคือ ห้ามีคอ ห้ามีคอชัวร์แล้วนะครับตอนนี้ตุ้ยส่งรูปมาให้แล้วเป็นรูปผู้บ่าวที่บ้าน แล้วก็น้องเคสส่งรูปนักเรียนมาให้แล้วสาวมสี่ โอเคครับดีค่ะได้มีเวลาขายตั๋วแล้วก็ ซ้อมให้หนักผมจะซ้อมร้องให้หนักร้องคู่ให้หนักเล่นบทละคร ให้หนัก มันจะได้มีสีสันมันจะได้มีของ นะ ขอ โอเคที่ห้ามีคอขอเสียง พิมพ์ให้ด้วยแล้วแชร์ให้ด้วยห้ามีคอแปลว่าอะไร ลืมไปเลยนะครับสองเจ็ดลืมไปก่อนครับเลขวันนี้ไม่ออกสองเจ็ดให้วิ่งห้าไว้ก่อนนะครับห้ามีคอ ห้ามีคอ น่ารักมาก เป็นชุดนักเรียนน้องน้องเคสทรงรูปนักเรียนให้น้องมองตุ้ยทรงรูปผู้บ่าวที่บ้านให้แล้ว อืม ทรงรูปที่เป็นผู้บ่าวที่บ้านให้ได้บ่าวอืม ตุ้ยก็มีรูปร้องมันอยู่นี่ อืม มันต้องใช้หลายรูปครับ มันต้องใช้หลายรูปมาส่งรูปมาตุ้ย อ่า ผู้บ่าวที่บ้านมักสาวนักเรียนมาส่งให้นี่ก่อนครับไดคัตต้องมา ไดคัตต้องไปปึ้ง ปึ้ง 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 มาครับ ผู้บ่าวเทบ้านมักสาวนักเรียนม่อห้ามีคอรอนะจ๊ะห้ามีคอห้ามีคอพิมพ์ด่วนนะปักหมุดให้ทุกคนเพราะมันจะเด้งไปหาทุกคนห้ามีคอ ที เค ห้ามีคอ ที เค ห้ามีคอปักหมุดเลยนะฮะผมจะปักว่า ที เค ห้ามีคอนะฮะต่อไปคือ ที เค ห้ามีคอนะฮะ อืม ที เค ห้ามีคอ ห้ามีคอ ที เค ห้ามีคอก่อนเดี๋ยวผมจะมีเซอร์ไพรส์นะครับตอนนี้ตุ้ยส่งรูปมาแล้วเคสส่งรูปชุดนักศึกษานักเรียนมาแล้วนะม สี่ เคสส่งรูปม สี่ มาแล้วตุ้ยส่งรูปผู้บ่าวที่บ้านมาแล้ว โอเควะ มาสิจ้าทุกคน เอาสิจ้าทุกคน มา ตุ้ยส่งรูปมาแล้วเคสส่งรูปมาแล้วแต่ที่นี่มันฮา ผมประทับใจ เด็กๆกลุ่มนี้ ขึ้นมาทุกวันทุกวันตอนแรกผมเพิ่งรู้จัก ไม่รู้ว่ามีใครมีดราม่า ไม่เคยไม่รู้ว่าใครคือคุณป้า มหาภัย ไม่รู้เลยตกลงห้ามีนานะครับเพราะว่าน้อง น้อง น้องขอมานะ น้องขอมาคือน้องน้องเคสนะครับขอมาที่จริงแกก็ให้มาแล้วหรอวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดอาจารย์ถ้ามีเส้นเรื่องมันจะใกล้ไปต้องซ้อมเราจะซ้อมก่อนแสดงจริงสองวัน ซ้อมสองครั้ง ไม่ใช่ซ้อมครั้งเดียวซ้อมบทสองครั้ง แล้วเว้นหนึ่งวัน พักแล้วค่อยเป็นวันที่ห้าซ้อมวันที่ สอง สามเว้นสี่เล่นห้า นี่ครับจะได้มีเวลาในการ ประชาสัมพันธ์ด้วยดีใจแทนเด็กน้อยนะครับตอนนี้ ตุ้ยส่งรูปผู้บ่าวที่บ้านใส่เสื้อลายสก๊อตมาแล้ว แล้วก็เคสส่งเสื้อชุดนักศึกษามาเลยไอ้ชุดนักเรียนมาแล้วนะฮะมาดูกันแชร์ให้ผมหน่อย แชร์ให้ผมหน่อยว่าเด็กคู่นี้ น่าส่งเสริมยังไง ใครจะว่าไงผมไม่รู้นะผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับดราม่า ตรงนั้นนะฮะผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับดราม่ามันเป็นเรื่องในอดีตที่ผมก็ไม่รู้เลย จนผมมาขึ้นป้ายว่าผมจะทำผมเป็นนักจัดงาน ผมเป็นโปรโมเตอร์ผมเป็นโบรกเกอร์ ผมเป็นโปรดิวเซอร์ นะฮะเดี๋ยวมานั่งเดี๋ยวผมแกะนี่ก่อน นะ นี่คือมาเซอร์ไพรส์ด้วยกัน นี่คือ อะไรดีเนาะ น้องเคสเป็นคนมอบให้ผมบนเวทีวันนั้น น้องตุ้ยให้กระเช้าผม แล้วก็บ้านทีเค ทีดี ทุกบ้านเลยตัวแทนมอบแบรนด์กระเช้าน้ำผลไม้ให้ผมขอบคุณมากจริงๆแต่อันนี้เรามาลุ้นกันว่า น้องเคส ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่าแกซื้ออะไรให้ผมนะแต่ยี่ห้อนี้ จะเป็น ซี ซี ดับเบิล โอ จริงหรือเป็นแค่กล่อง เป็นแค่ถุง ไปเอามาให้ หรือว่า แกจะซื้ออะไรไหมผมมาดูดิ ที เค ที ดี ไล่ลงไปว่าน้องเคสสิให้ยังเสื้อไผ่อาจารย์ประจักษ์ชัยเอา เจ้าเดาว่า เจ้าเดาว่าว่าน้องเคส ซื้ออะไรให้อาจารย์ประจักษ์ชัยใครจะเดาถูกเอาใครเดาถูก ใครเดาถูกอ่ะแชร์ก่อน ที เค ที ดี ห้ามีนาใครจะเดาถูกว่าน้องเคส เขาซื้ออะไรให้ผม เขามีน้ำใจอะไรให้ผมมามาเดาน้ำกันมาเดาน้ำกัน มาเดาด้วยกันสิว่าน้องเคสซื้ออะไรให้เอามาเดาดิ ผู้ใดหูเอาผู้ใดหู คิดว่าสิเป็นอย่าง น้ำหอมเหรอครับ ผ้าพันคอเหรอครับโอ้โหเสื้อยืดเหรอครับ ดูครับเสื้อยืดน้ำหอมผ้าพันคอ ให้เสื้อใช่ไหมครับอาจารย์ อุลองดูครับลองดู เขาจะ เป็นอะไรให้เสื้อยืดใช่ไหม หมวกใช่ไหมหมวกใช่ไหมเฮ้ยกระเป๋าใช่ไหม ดูครับนี่คือน้ำใจน้องเคสอุจักคว่ำครับทั้งตุ๋ยทั้งเคสผมมองว่าผมอยากได้ของคน ผู้ได้ให้ยังก็ได้ครับบ่ได้ว่าเป็นน้ำใจครับนะแก้วน้ำใช่ไหมครับเสื้อใช่ไหมครับผ้าขาวม้าใช่ไหมครับ เสื้อใช่ไหมครับโอ้โหหมวกใช่ไหมครับโอ้โหจะเป็นอะไรดีเนี่ย เสื้อใช่ไหมจ๊ะโอ้โห สวัสดีและสวัสดีดวงสุวรรณ ผ้าพันคอ ใครจะเดาถูกแว่นตาใช่ไหมอุ้ย เฮ้ยหรือว่าไอ้เคสไอ้เคสจะ ไอ้เคสมันจะละเอียดอ่อนขนาดนั้นเหรอเนี่ย ไอ้เคสจะละเอียดอ่อนขนาดรู้ว่าอาจารย์ชอบแว่นตาหรือชอบหมวกหรือชอบเสื้อ เดี๋ยวมาดู นะน้ำหอมบ่เฮ้ย ซี ซี ดับเบิล โอ มีน้ำหอมด้วยบ่โอเคน้องแก้วน้องแก้วโกดังชาบูสวัสดีต้อมมิวสิกวาไรตี้ครอบครัวของฉันเสื้อ อ่าสายชนบอกผ้าพันคอจินจิลาบอกน้ำหอม จันเพนบอกว่าแว่นตา ชูศรีบอกว่าผ้าพันคอ เพียร บอกว่ากระเป๋า อันนี้ก็บอกว่ากระเป๋าเสื้อสุภาพรบอกกระเป๋าผ้าพันคอ เดี๋ยวดึงออกมาหน่อยผ้าพันคอครับเสื้อเชิ้ต ซี ซี ดับเบิล โอ นะฮะดูว่าน้องเขา มีอะไรให้ผมบ้างมาดูกันคุณหญิงเสื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเข้ามาครับตูนครับ แกว ซี ซี ดับเบิล โอ ครับให้เสื้อไหม ที เค ที ดี นะให้เสื้อไหมอืมนะ ห่อมาอย่างดี ห่อมาอย่างดี เอานะครับเดี๋ยวนะครับทุกคนโอ้ยเสื้อเหรอครับผม มา เสื้อครับผมโอ้โทษที่สีแข้งพวกลิปสติกว้ายตายแล้วเธอจะมาให้ลิปสติกกันจะไหนฉันบ่แมนฉันเลิกแล้วบ่ได้เป็นเลยฉันบ่ได้เป็นฉันเลิกแล้ว ฉันได้ลูกได้เมียแล้วฉันก็เลิกตายแล้วฉันบ่ได้เป็นเด้มาดูฮะนี่คือ แกะทันที สีขวบว่าหันไหมเห็นแต่ปองเห็นแต่ปอง แมวซีซีแก้วยังไงจะไปแปลอย่างนั้นไม่ใช่แก้ว ไม่ใช่แก้วไอ้บ้ามันจะเป็นแก้วได้ยังไงจะเป็นลิฟต์ได้ยังไงไม่ใช่ไม่ใช่ลิฟต์ ซี ซี ดับเบิลยู โอ มีลิฟต์ด้วยเหรอไม่มีคุณดูมันคือไม่ไม่ไม่ สีขาว สีขาวเดี๋ยวถอดแว่นตาก่อนอย่ามันหลงสี สีขาวกับไม่ใช่สีดำนะสีขาวกับสีน้ำเงินเข้ม หมวกเฮ้ย หมวกจริงๆเหรอ หมวกเสื้อเดี๋ยวดูก่อนมันไม่รู้ว่าเป็นเสื้อหรือเป็นหมวกแทนทระเดนแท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 นเย่ น้องเคสซื้ออะไรผมมาดูกัน ผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ยหมวกผมผมมักหมวกครับ โอเคครับผมชอบหมวกขอบคุณน้องเคสนะครับผมนี่ น้องเคสซื้อหมวก ซี ซี ดับเบิลยู ให้ผมราคาตั้งแบบเปิดเกือบพันบาทนะครับเป็นหมวก แล้วก็จะเห็นผมไปไหนมาไหนก็จะใส่หมวกนี้ ไหน อันนี้คือหมวกอะไร แล้วก็เขาก็แล้วก็ก็ซื้อที่เราเคยชอบด้วยนะผมก็ซื้อ ซี ซี ดับเบิลยู โอ นี่ผมก็ใส่อยู่นี่ก็ ซี ซี ดับเบิลยู โอ จนขาดแล้วเนี่ย จนขาดแล้วเนี่ยใช้มาสามปีนะ ซี ซี ดับเบิลยู โอ ตัวนี้หาซื้อไม่ได้รุ่นนี้หาซื้อไม่ได้นะจนน้อง เคส ดูสิแกสังเกตผมว่าผมเนี่ยขาดหมวกไม่ได้เพราะว่าผมคนหัวเถิก ผมเลยต้องใส่หมวกน้องเคสซื้อ ซี ดับเบิลยู โอ ถือใจมาก แล้วก็เป็นหมวกที่กลับข้างได้สองข้าง น้องเคสให้ผมกลับข้างได้สองข้างคือใส่แล้วไม่เบื่อใส่แล้วไม่ต้องซักบ่อย นะครับนี่คือหมวกน้องเคส ซี ซี ที ดี ซื้อหมวกมาให้ นี่คือหมวกน้องเคสนะครับผม โอเคบอ นี่คือหมวกสีน้ำเงินที่ผมรักและก็ชอบมากนะครับเพราะว่ามันคือ ซี ซี ดับเบิลยู โอ ห่วยอาจารย์ ใช่โยตอบถูกโอเคหมวกสวยครับนี่คือหมวก หมวกน้องเคสนะครับ ที เค ที ดี ซื้อให้ผมนะครับผมมอบให้ผมเรียบร้อยนะครับผม ผมจะไม่เอาป้ายออกนะครับผมผมกลัวว่าเขาจะว่าผมอ่าไม่ได้ไม่ได้ใส่ของใหม่นะครับอันนี้ถือว่าเป็นของใหม่แกะกล่องนะครับอ่าใหม่แกะกล่องนะครับขอบคุณหมวก ซี ซี ดับเบิลยู โอ จากน้องเคสนะครับผมเบิ่งที่ล่ะเนี่ยขอบคุณ แล้วก็เป็นยี่ห้อที่ผมชอบด้วยนะครับทั้ง ซี ซี ดับเบิลยู โอ แล้วก็เซฟนะครับผมแล้วก็จะใส่แล้วก็เสื้อแก๊สโซฮอล์นะฮะก็ประมาณนี้นะครับอาจารย์ที่ใส่คือแต่นี่คือหมวกน้องเคสนะครับผมน้องเคสซื้อหมวกให้เย่ ขอบคุณน้องเคสด้วยนะครับแล้วก็น้องตุ้ยมอบกระเช้าให้ แล้วว่าผมบอกว่าได้นอนน้องตุ้ยมอบกระเช้าให้นะครับเอ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อนะครับขอบคุณสำหรับหมวกสวยๆจากน้องเคสนะครับอ้าวเอาไว้นี้ และที่สำคัญนี่คืออันนี้ก็ส่งมาจากทางบ้านด้วยรู้ว่าผมชอบผ้าพันคอผ้าขาวม้า เย็บตรงให้เรียบร้อยอันนี้คือ เอฟ ซี จาก บ้าน TK ขอบคุณและขอบคุณมากนะครับชอบมากนะครับนี่คือ โอ้ยอันนี้คือหนักใช่ไหมเนี่ย อันนี้ยกคนเดียวไม่ไหวแต่จะยก โอ้ยมันหนักพอเอามาจากไหนไปคุณยกนี่ครับบ้าน ที เค ที ดี มอบให้อาจารย์ประจักษ์ชัย โอ้ย มันหนักโพดนี่เนาะผมไม่ใช่สามพันผมมาแนวหนักเนี่ย หนัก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 ขอบคุณนะครับเด้อใส่ใจทุกรายละเอียดของเด็กๆขอบคุณมากๆนะครับนี่คือน้ำใจที่น้องเคสรู้ใจอาจารย์ขนาดไหนครับซื้อหมวกให้ไหม คอยกับพยายามหาเนี่ย รุ่นเดียวกันไหมครับยี่ห้อเดียวกัน แล้วผมชอบสีนี้ด้วยน้องเคส สีเดียวกันนะกลับข้างได้เหมือนกันไหมครับผมผมผมแต่ก่อนนี้ก็จะเป็น อยู่นี้ แบบเดียวกันครับ ซี ซี ดับเบิล โอ แล้วก็เป็นสีที่ผมชอบด้วยดูดิแกจะรู้ไหมว่าผมกลับข้างได้เพราะว่าผมไม่ค่อยกลับข้างผมจะใส่แต่ข้างนี้ใช่ไหม อ่าผมจะใส่แต่ข้างนี้ก็ ซี ซี ดับเบิล โอ ครับ อืม หมวกใบนี้ผมใส่มาสามปีซักสองครั้ง เราจะซักปีละครั้งเท่านั้น นะครับเพราะมันใส่กลับข้างได้ สุดท้ายเราก็ได้หมวกที่เราชอบอีกใบหนึ่งผมเป็นคนที่ใส่หมวกแล้วก็ใส่แว่นขาดแว่นและหมวกไม่ได้แล้วก็ขาดลิปสติกไม่ได้ รอบหน้าขอเป็นลิปสติกเหรอไม่นะเลิกแล้ว เลิกแล้ว เลิกแล้ว เอาเป็นว่า เขาบอกทุกคนว่า วันที่ห้ามาเจอกันนะครับเมื่อกี้น้องเคสขออาจารย์ถ้ามันสิเป็นเส้นเรื่องหนูขอเวลาซ้อม หนูขอเวลาซ้อมเนี่ย อ่าแล้วก็ซ้อมก่อนงานสองสองครั้งเท่ากับว่าซ้อมสองครั้งสองวันนะครับผมแล้วก็ เล่นจริงวันที่ห้า นะครับซ้อมวันที่สองแล้วก็วันที่สามเว้นพักวันที่ห้าไอ้เว้นพักวันที่สี่แล้วก็ เล่นจริงวันที่ห้านะครับ ที เค ที ดี ห้ามีนาเขียนอย่างนี้นะจากนี้ไปนะครับลืมสองเจ็ดไปเลยนะฮะ ลืมสองเจ็ด น้องเคสน่ารักครับรู้จักสังเกตว่าอาจารย์ใส่แบบไหนโอ้โหน้องเคสเป็นคนที่ เขามองก็คือว่าละเอียดอะละเอียดมีความละเอียดอยู่อืม ลองกลับด้านดูใช่ไหมครับถ้ากลับด้านครับอาจารย์มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะสวยอีกแบบหนึ่งครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ซี ซี ดับเบิล โอ แบบแบบกลับด้านแมว กระสวยได้แหละเนาะ นะกระสวยครับมันก็ไล่สกอตแล้วเนี่ย คือวันละไล่นี่ปะเนี่ย ซี ซี ดับเบิล โอ ครับผมเออหน้าเนี่ยก็สวยกันไหม งามบ่ครับงามบ่ วันเพ็ญห้ามีนา สวัสดีและสวัสดีครับห้ามีนา เป็นหนุ่มไปเลยค่ะอาจารย์ถูกต้อง อืม เป็นไงล่ะมาเนี่ยเป็นไงล่ะ ที เค ดี ห้ามีนาพร้อมกันครับขอเสียงปรบมือให้กับ เอฟ ซี ทุกคนขอเสียงปรบมือให้กับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับสวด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  ติดตามกันนะครับเป็นห้ามีนานะครับซื้อบัตรจองตั๋วได้อีกสักครู่นะครับเดี๋ยวโปสเตอร์จะมา บ่ายสองครับ ตอนแรกว่าสิเอาบ่ายหนึ่ง ขายบัตรแต่ว่าไอเคเขาจะส่งรูปนักเรียนมาให้รูปสุนักเรียน นะครับ รูปสุนักเรียนนะครับเด้อโอเคครับดารารัตน์ครับมาทุกคนห้ามีคอแชร์วนไปห้ามีคอห้ามีคอพูดเรื่องเดียวกัน ที เค ที ดี ห้ามีคอ ที เค ที ดี ห้ามีคอโปรเจกต์ทู เป็นซีรีส์ในชื่อตอนที่มีชื่อว่า บ่าวไทบ้านมักสาวนักเรียนมอบ่าวไทบ้านมักสาวนักเรียนมอ บ่าวไทบ้านมักสาวนักเรียนมอบ่ายสองโปสเตอร์ลงสู่จอบ่ายสองโปสเตอร์ลงสู่จอนะฮะปักหมุดจำหน่ายขายบัตรจองตั๋วได้แล้วเพราะเราต้องไป หนึ่ง ไปคุยกับสถานที่ ที่เป็นสตูดิโอที่ร้อยเอ็ด หรือหรือสารคามหรือขอนแก่นหรือกรุงเทพหรือยโส นะครับแล้วก็นานจังสันไม่นานนะครับให้เด็กมันฝึกซ้อมให้ร้องเพลงที่จริงผมจะวันที่ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเดือนนี้มันแค่ยี่สิบแปดวันเองไม่มีปัญหาครับยี่สิบเจ็ด อ่าหรือยี่สิบแปดก็สิ้นเดือนแล้วหนึ่งสองสามสี่ให้ได้หน่อยตั้งหลักอีกห้าหมื่นแค่นั้นเอง นะครับเพราะว่าเด็กเราต้องฝึกเด็กเราต้องพร้อมแล้วที่สำคัญคือผมเข้ามาดูในเรื่องของสคริปต์ด้วยมามาดูความกระชับมาดูพิธีกร อ่า มาดูพิธีกรครับผม มาดูเรื่องพิธีกรเรื่องการเซตระบบทั้งหมดถ้าใครว่านาน นะครับผมจะให้ผมจัดก่อนก็ได้ครับผมแต่จ่ายช่วยผมด้วยนะจ่ายช่วยผมด้วยนะครับค่าสถานที่เนี่ย ค่า production อีกนะเป็นแสน นะครับฉะนั้น นานก็ต้องรอเคยฟังเพลงเสกโลโซไหมนานเท่าไหร่ก็รอถ้ารักกันใช่ไหม อย่าเอาแต่ใจเบิ้งทุกมือมันก็มันก็เบื่อเนาะเบิ้งไว้มันก็เบื่อเนาะห้ามีคอนะจ๊ะ หามีข้อโอเคบอ ผู้ใดนั่น รอบ่ได้กับว่าเป็นหยังนะครับผม บ่ว่ากันนะครับถือว่าไม่รักกันจริง อันนี้แค่เอาคนรักกันจริงนะครับรอไม่ได้ก็รอรอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอนะฮะก็ไม่ว่ากันมีเวลาขายตั๋วมีเวลาฝึกซ้อมเล็กน้อยเด็กน้อยมันยังไม่เก่งเด็กน้อยยังต้องเรียนรู้ดีกว่าให้เขาด่าดราม่าอืมใช่ไหม คนรับงานเนี่ยมันปวดประสาทอ่า สั่นเขาว่าจัดเนี่ย อ่าคอยข้านเนี่ยเขาบอกให้อ่า รอได้ค่ะอาจารย์คือเราต้องฝึกโดนด่าบ่อยๆโดนคอมเมนต์บ่อยๆมันก็เสียกำลังใจเราต้องฝึกรอไปอีกห้าวันมันไม่ถึงตายหรอกอ่าแต่ถ้าตายก็บอกมาจะหลีดไปให้อืมมันไม่เป็นไรรอแค่นี้รอมันรอไม่ได้มันไม่ถึงกับตายอ่า